โอ้โหเฮ้ยทำไมได้ด่านนี้วะ โอ้โหเนี่ยเวลาผมเล่นตัวโง่ๆแม่งชอบได้ด่านอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้เลยครับอย่างนี้คือแม่งโอ้โหไม่ไหวอ่ะทุกคน เจ๊กกูขอก่อนทีนึง รู้เยอะ อ้าวเจ๊กไอ้จุดอ่อนกูจะจุดอ่อนของทีมแล้ว กูจะจุดอ่อนของทีมแล้ว เอาใจเย็นใจเย็นน้อง น่าจะเข้าจุกเด็กครับ ตายอยาก
มาแล้ว โอ้โหหลอกไฟด้วย ว้าว จบแล้ว
ไม่ต้องใช้มันบนตรงนี้แน่นอนเลย ไปช่วยมึงอะ ไอสัตว์เจ๊ก ปิงน้ำเค็มไอสัตว์ปิงน้ำเค็ม เข็มเหรอ เข็มแน่เลยทุกคน เอา ไม่ทันไม่ทันรอบนี้ไม่ทันนะ ไอ้เจ๊กเลี้ยวรอบนี้ไม่ทันนะ อาวุธนึกว่าดาบซ้อน เมื่อกี้มีคนบอกว่าเมื่อกี้มีคนถามผมแหละชอบเก็บงานเรซินเหมือนกันเหรอครับอะไรอะ ยังอยู่ปะวะ ใช่ใช่ครับ ผมเก็บ เอาฉีกเฉย งานมาตีเลยครับเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่าเขาจะรอกดตายากเราต้องง้างมาสัตว์เลย
ตรงนี้ไม่มีรูนด้วยไม่มี อะไรคือ killer ไปทางนู้นเราก็วนกลับมาทางนี้คือฮะ
เจ๊กเลี้ยว พับมาเป็นหนึ่ง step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  ถ้าทุกตี้ มีแบบเจ๊ก็เรา killer ก็เล่นง่ายอยู่แหละ เฮ้ยเฮียโดดจริงเฉย ตายากเปล่าต้องตายากนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัน เดี๋ยวฮัลโหล my friend เนี่ยถ้าคนแรกจูแบบนี้ก็ได้นะเว้ยจริงๆทุกคนผมบอกให้ ถ้าคนแรกจูแบบนี้ก็ปั่นได้3เครื่องเรา เอ้า เดินติดกันเฉยเลย อ๋อ
โอ้ย ออกมาเจอพอดีอีกแล้วอ่ะ อะไรนักหนาเนี่ยแบบ ทุกครั้งเลยอ่ะ คืออะไรเนี่ย ไปหาเพื่อนไม่เจอแล้วก็มาหาเราเจอเลยนะแบบอะไรเนี่ย3 รอบแล้ว
ทำไมคนนี้ตายแล้วอะฮิว ครับเฮ้ย หัวเอียง เฮ้ยโหเขาวิ่งเขาไม่แบบ เขาซ้ำสองเลยนะเนี่ยเขาหลงซ้ำสองเลยนะ ปั่นเครื่องไหนเสร็จวะ ไปบน ไอ้เชี่ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหแม่งแตะแล้วไอ้ ทำไมน้อง โอ้มันวิ่งยาว โอ้ลุงนี้หลอกทางนั้นดีกว่าว่ะผมคิดว่าผมเห็นเขาโดนหลอกหลายทีแล้วเขาน่าจะแบบโดนหลอกอีกอ่ะ ไอ้เขาคิดว่าผมคิดว่าเขาน่าจะแบบไม่โดนหลอกที่เดิมแล้ว เขาก็ยังวนอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเลยว่ะ เฮ้ยใจ ใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ถึงตัวเลยแม่งกดตายยา อยู่ครับเห็นตัวที่เก็บงานดีอ๋อ ไม่ช่วยแล้วเหรอ ไม่นะปล่อยเพื่อนตายเหรอ แย่แล้วทุกคน เขาปล่อยเพื่อนตายวะ เอ้าเจอเฉยโจโฉ โอ้มันเอาไอ้นี่ผมลืมไปว่าตัวเดียวโดน nerf ใช่ปะ ออกจากไอเนี้ย ออกจาก wind walk เดี๋ยวนี้มันพุ่งได้แค่ไม่ไกลเท่าแต่ก่อนแล้วใช่ไหมที่มันโดน nerf มา ผมลืมไปเลย ระยะแม่งสั้นกว่าเดิมกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
What อะไรเนี่ย เฮ้ย คือ ทำไม จังหวะมันแปลกตลอดเลยอ่ะ เห็นเป็นกรอบไม่มั้งเขาไม่คงไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
ออก wind walk ไวม่วงบวกเขียวหรือว่าออก wind walk ไวม่วงเดินไวม่วงดีกว่าครับตัวนี้ดีทั้งคู่อ่ะ แล้วแต่รูปเกมว่ะแต่ว่าถ้าเจอคนจูเก่งใส่ออก wind walk 2อันมาน่าจะดีกว่านะ แต่แบบถ้าเกิดเจอคนจูไม่เก่งแบบเราตีล้มได้ไวอย่างเงี้ยก็แบบสามารถแบบไอ้นี้ได้ไงเรียกว่าอะไร แบบใส่เดินไวไปจะได้แบบแขวนแล้วเดินไปหาคนต่อไปได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
ความเร็วการปรากฏตัว ไม่มีบาร์บีคิวด้วย โอ้ยไอที่เดาว่าบาร์บีคิวอ่ะผิดหมดเลย คิดว่ามีอ่านออร่าไม่มีด้วย เดี๋ยว เซฟ <laughs> ถามจริงใช่เหรอเนี่ย ต้องทำอะไรได้เพิ่ม speed แล้วก็ ออก phase เร็วมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ออก phase เร็ว มีคนเดียวโอ้ my god แสดงว่าสัญชาตญาณล้วนๆสัญชาตญาณดีจังอะ ใครนะ Snap มีคนเดียวคิตตี้ Snap เนี่ย sense ดีจัด คือไม่ต้องพึ่ง บาร์บีคิวอ่ะเป็นคนที่ไปเครื่องไหนก็ถูกอ่ะ อารมณ์แบบ จุดโทเทม2จุด ก็คิดแล้วโอเคโทเทมไฟระเบิดที่ไหน แล้วก็เซอร์น่าจะจุดที่ไหนก็ไปดับแบบ แสดงว่าเราซวยนะไอจังหวะที่เรากำลังจะออกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะที่เขามาพอดีอ่ะ ก็คือซวยนั่นเองซวยแบบซวยจัดๆ